ผู้เผยพระวจนะบอกฉันว่า ก่อนพรุ่งนี้นายจะตาย บรรยากาศในตอนนั้นอึมครึมมาก ราวกับมีหมอมาบอกว่าฉันกำลังจะตาย เพื่อตอบสนองท่าทางที่จริงจังของเขา ฉันเลยพูดกลับไปว่า งั้นพรุ่งนี้ก็มางานศพฉันนะดิ <laughs> ในขณะที่ฉันหัวเราะออกมา ฉันก็เข้าใจในสิ่งที่เพื่อนพยายามจะบอก ภารกิจในครั้งนี้เป็นภารกิจสำคัญที่มีการอยู่รอดของมนุษยชาติเป็นเดิมพัน อเมริกาประกาศยอมแพ้ มอนสเตอร์จับตัวมนุษย์ไป อารยธรรมที่ไม่รู้จัก ถ้าเจ้าต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ จงมอบดินแดนและคนของเจ้ามา ผมมีชื่อว่าลีกอน เห็นแบบนี้ แต่ผมเป็นถึงคนที่สิบสามที่ได้รับการอเวกของสิบสองราศี ซึ่งเป็นตัวแทนของโลกที่โหดร้ายใบนี้ พวกเรากำลังจะไปบุกฐานของพวกที่มารุกรานโลก ณ หอคอยปีศาจ แน่นอนว่า ฉันเมินเฉยต่อคำทำนายที่บอกว่าฉันจะตาย ยังไงฉันก็ไม่เคยเชื่อในคำทำนายของเพื่อนนักต้มตุ๋นของฉันเลยสักครั้ง เอาละ พวกเราไปจัดการ ไอ้เจ้าดวงตาสีชาติกันเลยไหม ครั้งนี้ก็เหมือนกับทุกครั้ง ที่ฉันคิดว่าพวกเราจะชนะ และรอดกลับมาได้เสมอ แต่ว่าทำไมมีแค่พวกคุณสิบสองคนกลับมาล่ะครับ ผมมั่นใจว่ามีพวกคุณสิบสามคนเข้าไปในหอคอยปีศาจ พื้นที่นักข่าว หมายเลขสิบสามเลือกที่จะสละชีวิตตัวเองครับ เป็นราคาที่ต้องจ่ายเพื่อเอาชนะวิกฤตในครั้งนี้ ในการต่อสู้ของพวกเรากับดวงตาสีชาติ เขาสละชีวิตของตัวเองเพื่อพวกเรา การตายของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในสิบสองราศีทำให้มนุษยชาติตกอยู่ในความสิ้นหวัง ละลีกรตายงั้นละทีนี้พวกเราจะต้องทำยังไง พวกเราตายแน่ พวกเราต้องหนี แต่ไม่มีอะไรต้องกังวล พวกเราจะทวงคืนดินแดนที่เหลือกลับมา พวกเราจะไม่ทำให้การเสียสละของลีกรต้องเสียเปล่า พวกเราจะล้างบางศัตรูที่เหลืออยู่ให้หมด พวกเราสิบสองคนที่เหลือ จะสานต่อเจตนารมณ์ของเขา ได้โปรดเชื่อในตัวของพวกเราด้วยเถอะครับ นั่นคือสิ่งที่ผู้คนรู้เกี่ยวกับการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของวีรบุรุษ ซึ่งมันเป็นเรื่องจริง ที่การต่อสู้กับดวงตาสีชาติ พวกเราชนะและฉันก็ตาย ยังไงก็ตาม มีสิ่งหนึ่งที่ผู้คนไม่รู้ คือฉันไม่ได้สละชีวิตตัวเอง แต่ฉันถูกหักหลัง หนึ่งในเพื่อนร่วมทีมทั้งสิบสองคนที่เดินทางไปจัดการดวงตาสีชาติกับฉัน เป็นคนทรยศที่ผลักฉันให้เข้าไปในกับดัก และนั่นก็คือวิธีที่ฉันตาย แต่ว่า ยี่สิบปีต่อมา หอคอยปีศาจ วันหนึ่งที่ไหนสักแห่ง แกไอ้หน้าหมี ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าแกเป็นใคร แต่ฉันจะตามล่าแกและฆ่าแกให้ได้ การกลับมาของวีรบุรุษระดับภัยพิบัติ จบตอนศูนย์เฮ้ก่อน ตั้งใจฟังฉันให้ดีนะ นายจะตายในวันพรุ่งนี้ เซนซาจิเทเดียส ฮิวโกโอทุส อะไรนะ โอเท็กซู นายนี่มีความศรัทธาในตัวฉันน้อยไปหน่อยนะ อ่า หรือว่า หรือนายพูดงั้น เพราะฉันกำลังถือน่องไก่อยู่สองชิ้น ผู้ตื่นของพลังคนที่สิบสาม ลีกอน ไม่ใช่โอเท็กซู ฮิวโกโอทุสเว้ยเอาเหอะ ฉันเข้าใจว่าทำไมนายกังวล แต่ฉันไม่ตายหรอกนะพวก ฉันฆ่าภัยร้ายมากกว่าเซนทั้งสิบสองคนรวมกันซะอีก นายคิดว่าฉันจะตายจริงๆเหรอ หอคอยปีศาจที่พำนักของสุดยอดภัยร้ายที่จะมาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ ภัยร้ายที่ปรากฏตัวขึ้นกระทันหันไล่ต้อนมนุษยชาติจนมุมด้วยกองทัพที่เหนือกว่า ไม่เหลือสิ่งใดทิ้งไว้นอกจากหายนะและความหวาดกลัว นั่นคือตอนที่สิบสองเทพที่เรียกขานตนเองว่าเทพศักดิ์สิทธิ์ปรากฏตัวขึ้นเช่นกัน พวกเขาสัญญาจะแบ่งพลังให้มนุษยชาติเพื่อช่วยกอบกู้หายนะในครั้งนี้ จากนั้นได้ทำการเลือกสิบสองผู้ตื่นเพื่อรับพลัง แต่กลับมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น นั่นคือมีผู้ตื่นของพลังคนที่สิบสามปรากฏขึ้น โดยปราศจากคำอวยพรของเทพ และยิ่งไปกว่านั้นเขากลับแข็งแกร่ง ทรงพลังอำนาจ มากกว่าเหล่าเซนต์ทั้งสิบสองคน เขาเป็นใครน่ะเหรอ แน่นอน ผมเองนี่แหละ ผู้ยิ่งใหญ่ลีกอน ขอบคุณนะกร เรามาถึงเรดหอคอยปีศาจได้ก็เพราะนาย โอเท็กซูแค่ขอบคุณอย่างเดียวเองเหรอเลี้ยงไก่ทอดฉันมาห้าปีซะดีๆยังไม่เบื่อไก่ทอดอีกเหรอ แล้วจะให้พูดอีกกี่ครั้ง ไม่ใช่โอแท็กซูฉันชื่อโอทุชเว่ย ก็ออกเสียงยากอ่ะ พวกเราจะต้องได้รางวัลชั้นเลิศแน่นอนถ้ากำจัดเรดอายได้เนอะ ในเมื่อทุกคนเรียกมันสุดยอดภัยร้ายงั้นเริ่มจากขอรางวัลอย่างน้อยเอ่อสักหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์เลยละกัน ดูเหมือนรางวัลครั้งนี้จะเป็นการเข้าพักโรงแรมเจ็ดดาวที่ฮาวายฟรีสิบปี เพราะเจ้าเรดอายตอนนี้มีหลายประเทศที่ใกล้จะล้มละลาย เฮ้ยลีกอน รู้ว่าโง่ทีหลังก็ให้เราเป็นคนเจรจาต่อรองเองสิวะ เผื่อแกจะได้เอาเงินไปซ่อมหน้าให้หล่อเหลาขึ้นบ้าง ไอ้พวกนี้ถูกเรียกว่าเซนต์นักบุญ แต่นิสัยจริงแม่งโคตรบัดซบ อ๋อแล้วอีกอย่าง ถึงเขาจะเรียกแกมาด้วยแต่ที่หลังไม่ต้องเสนอหน้ามาก็ได้ คนอย่างแกไม่สมควรได้รับรางวัลที่สูงค่าหรอก <laughs> ไงก็ช่างไปกันได้แล้ว ไอ้พวกน่ารังเกียจ หลังจากกำจัดเรดอายได้ฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกมันอีกแล้ว นั่นนี่นะเหรอ บอสแห่งหอคอยปีศาจ เรดอาย เพียงแค่มองก็รู้สึกถึงแรงกดดันที่มหาศาล อ่า นั่นนั่นนั่นหนี หนีเถอะ จะไปสู้ไอ้ตัวพันนี้ได้ไงวะ เร็วเข้า ตัวตนที่แท้จริงของเซนต์ ยังไงก็ไม่สำคัญหรอก คนเดียวที่จะชนะเรดอายได้ ก็คือผู้ยิ่งใหญ่อย่างฉัน อย่า แต่สุดท้ายฉันก็ถูกแทงและถูกโยนเข้าสู่กับดัก เวลาผ่านนานแค่ไหนแล้ว โลกภายนอกตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง การไหลของเวลาข้างในกับข้างนอกเหมือนกันหรือเปล่านะ ขี้เกียจเกินกว่าจะคิด ตอนนี้ฉันก็แค่ ต้องฟัน เพราะที่นี่ คือกับดักพิเศษที่ภัยร้ายจะถูกอัญเชิญออกมาไม่สิ้นสุด พวกแกคิดว่าแค่นี้จะฆ่าฉันได้เหรอ คอยก่อนเถอะ ฉันต้องรอด และจะตามไปฉี่ร่างไอ้เสียสวะที่มันทำกับฉันแบบนี้ และแล้วเวลาก็ผ่านไป ยี่สิบปีต่อมา
เออเออมันไม่ไม่จริง แกแกรอดมาถึงที่นี่ได้ยังไง
แกเป็นตัวสุดท้าย
จะจะจะช่วยด้วยมีใครอยู่บ้างไหม
แหกปากดังแค่ไหนก็เปล่าประโยชน์
จะจะจะช่วยด้วยอย่า
ในที่สุดก็จบสักที ฉันจะได้ออกไปแล้วใช่ไหม
วิ่งเร็วเข้าอ่า
ฉันไม่ได้บอกแล้วว่าจะวิ่งมาทางนี้ ใครจะคิดทันฟ้า
บอกแล้วว่าวันนี้สังหรณ์ใจไม่ดี ซวยมาเจอภัยร้ายระดับไฮคลาส <laughs> งานเข้าของจริง ดวงบอกอยู่แล้ววันนี้อาจพบ monster ลุงนี้ไม่น่าโลภมากอยากได้เงินเลย เออ อ่า โอ้ย เวนเอ้ย ถ้าคุณลีกรได้กลับมาจากหอคอยปีศาจภัยร้ายพวกนี้ต้อง
อะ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 
อะไรอะ
อะไรกัน จะจีมินมีคนออกมาจากซากหอคอย อะไร คนเหรอ กล้าดียังไงมาแทงข้างหลังและถีบฉันลงสู่กับดักไอ้พวกเลวระยำ ถึงเวลาชิบหายของพวกแกแล้ว จบตอนหนึ่ง